หากคุณเป็นหนึ่งคนที่กำลังต้องการสร้างชีวิตใหม่ด้วยงานที่คุณรัก
บวกราคาหุ้นก็พร้อมที่จะปรับตัวเพิ่มขึ้น
ห้ามพลาดนะครับ Money Channel ประกาศขยายงานครั้งใหญ่ เตรียมพร้อมเข้าสู่การเป็นสถานีโทรทัศน์เพื่อเศรษฐกิจและการลงทุนแห่งอาเซียน
สนามบินดอนเมืองนั้นจะสามารถรองรับผู้โดยสารได้ถึง สิบหก ล้านคนต่อปี
มาร่วมสร้างประสบการณ์การทำงานข่าวแบบมืออาชีพกับ Money Channel เพียงแค่คุณจบการศึกษาในระดับปริญญาตรี มีความรู้ความสามารถในเรื่องของการสื่อสารภาษาอังกฤษ และมีความรู้พื้นฐานทางเศรษฐศาสตร์และตลาดทุน รวมทั้งหากมีทักษะด้านการผลิตข่าวโทรทัศน์จะได้รับการพิจารณาเป็นพิเศษ รีบๆสมัครกันเข้ามานะคะ เพราะเราต้องการคุณ
ต่อกันด้วยตำแหน่งช่างภาพครับ ตอนนี้เรากำลังต้องการกำลังคนจำนวนมาก ตรวจสอบคุณสมบัติง่ายๆครับ ขั้นต่ำดีกรีปริญญาตรี มีประสบการณ์ในการถ่ายภาพหรือรายการโทรทัศน์ ที่สำคัญจะให้ดีกว่านั้นนะครับ ถ้าหากคุณสามารถตัดต่อรายการโทรทัศน์ได้ และใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีอินเทอร์เน็ตในยุคปัจจุบันได้เป็นอย่างดี คุณมีโอกาสร่วมงานกับเราครับ
อันนั้นก็จะเป็นระเบิดแข่งแย่งชิง
เพราะความสำเร็จของแต่ละรายการไม่ได้ขึ้นอยู่กับคนหน้าจอเพียงเท่านั้น แต่ต้องอาศัยโปรดิวเซอร์ที่มีความคิดสร้างสรรค์ที่พร้อมผลิตงานคุณภาพ เพียงแค่คุณมีประสบการณ์และมั่นใจในฝีมือมาร่วมงานกับเราที่นี่ค่ะ
ผู้สนใจร่วมงานกับเรานะคะ สามารถส่งประวัติการศึกษาและประวัติการทำงานเข้ามาได้ตามรายละเอียดที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้นะคะ หรือท่านใดสนใจเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท MoneyChannel ดอท ซี โอ ดอท ที เอช